นี้เราจะทำต้มจืดเต้าหู้นิ่มกันนะคะ เป็นสูตรเจเช่นเคยค่ะ เริ่มจากตั้งน้ำให้เดือด ใส่เนื้อลำไยอบแห้งลงไป ใส่พริกไทยป่นลงไปนะคะ แล้วก็มีผงปรุงรสเพิ่มความกลมกล่อมอร่อยอีกนิดหน่อยค่ะ เราจะยังไม่ใส่เกลือนะคะ เพราะว่าใส่ผงปรุงรสไปแล้วอาจจะมีความเค็มขึ้นมาเล็กน้อย และวันนี้เราจะต้มใส่เต้าเจี้ยวค่ะ เป็นสูตรแกงจืดเต้าหู้ เต้าเจี้ยวใส่สาหร่ายวากาเมะนะคะ เพิ่มสาหร่ายขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างค่ะ เต้าเจี้ยวเราก็ใส่นิดหน่อยพอค่ะ เดี๋ยวจะเค็มนะคะ พอให้เขามีกลิ่นก็พอค่ะ หลังจากปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่เนื้อเต้าหู้ที่เราหั่นแล้วนะคะ ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่สาหร่ายทีหลังนะคะ รอให้เขาเดือดอีกสักรอบหนึ่ง ทำง่ายๆเลยค่ะทุกคน ต้มจืดเต้าหู้สูตรเจค่ะ เดี๋ยวเราจะรอช้อนฟองออกก่อนนะคะ เผื่อเขาจะมีฟองออก รอสักครู่ค่ะ เมื่อน้ำเริ่มเดือด เราก็ช้อนฟองออกไปเล็กน้อยแล้วนะคะ ฟองก็น่าจะมาจากเต้าหู้ หรือไม่ก็เต้าเจี้ยวที่เราใส่ลงไปค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ หลังจากนั้นเมื่อน้ำเริ่มเดือดอีกครั้ง เราจะใส่สาหร่ายวากาเมะลงไปเลยค่ะ สาหร่ายของเราก็ล้างทำความสะอาด แล้วก็นำไปแช่ในน้ำร้อนจนกว่าเขาจะพองตัวขึ้นนะคะ แล้วก็บีบน้ำออก แล้วเราก็นำมาปรุงอาหารค่ะ ทำง่ายๆกันเลยนะคะ ต้มจืดเต้าหู้ ใส่สาหร่ายวากาเมะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ใบขึ้นช่ายเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดอีกนิดนึงนะคะ หอมมากเลยค่ะทุกคน แกงจืดเต้าหู้ เราจะพยายามจะไม่คนมากนะคะ เดี๋ยวเขาจะเต้าหู้จะเละเนาะ อร่อยแน่นอนค่ะ เมนูปราศจากเนื้อสัตว์ อร่อยไม่แพ้กันเลยนะคะ หลังจากที่น้ำเดือดอีกรอบ เราก็จะใส่ใบขึ้นช่ายลงไปเลยค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ เท่านี้ต้มจืดเต้าหู้ใส่สาหร่ายวากาเมะของเราก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานค่ะทุกคน หอมมากเลยนะคะ ตักข้าวสวยมารอเลยค่ะ ไว้ซดน้ำร้อนๆดีต่อใจ เมนูเจของเราวันนี้นำเสนอ แกงจืดเต้าหู้ใส่สาหร่ายวากาเมะค่ะ